สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ พามาเล่นในสวนสาธารณะหม่องเก่าหม่องเดิมนี่แหละพี่น้อง หม่องใดที่เรามีความสุขเราก็อยากออกมาเล่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่างพาพี่น้องเอาอาหาร มาแบ่งปันให้กระรอกน้อยกินครับ กระรอกน้อยกำลังลงหลายขนาดพี่น้อง ผมมาหว่านเม็ดถั่วใส่เหง้าไม้นี่ไว้ แป๊บเดียวพี่น้อง แตกสวดๆมา เพราะว่ามื้อนี้บรรยากาศ มีฝนหน่อยหนึ่งพี่น้อง คนก็เลยบ่ค่อยออกมา กระรอกน้อยก็เลยได้กินแบบสบายใจ ที่จริงถ้าเกิดแสงแดดออก คนค่อนข้างหลายครับ บรรยากาศแบบนี้คนก็เลยบ่ค่อยออกมาปานใดก็เลยได้โอกาส เอาอาหารมาแบ่งปันให้กระรอกน้อยกิน กลับมาเก็บเอาภาพบรรยากาศความน่ารักของกระรอกน้อยทั้งหลายมาให้พี่ให้น้องเราเบิ่ง เจ้าคือเข้ามาใกล้ข้อยแต่ตัวนี้ เบิ่งพี่น้อง ผมนั่ง <laughs> ก็สิซนฮอดกล้อง สวัสดีพี่น้องเบิ่งดู ฮะ นกน้อยนี่มาอีกเด้อพี่น้อง ปกตินกน้อยนี่งามเด้พี่น้อง เสียงฮ้องดังดังนกนกอันนี้ ฮ้องคล้ายๆตัวเหยี่ยวบ้านเรานะ บ่รู้ไผเป็นหยังรถ ambulance แล่น รถตำรวจ บ่รู้เพิ่นแล่นเฮ็ดหยังพี่น้อง คันว่า ambulance ก็บ่แม่น เพิ่นบริการประชาชนดีขนาดเดะพี่น้องตำรวจประเทศนี้ เพิ่นบ่เบียดเบียน เพิ่นบ่นั่นเรา นอกจากว่าเราเฮ็ดผิดอีหลีพี่น้อง เพิ่นจั่งเข้ามาหาเรา เขาให้เกียรติประชาชนขนาดตำรวจประเทศแคนาดา ช่วยเหลืออีกพี่น้อง ช่วยเหลือประชาชนดี ก็จะอยู่ตามกฎตามตามกฎหมายนะพี่น้อง บ่เบียดเบียน เฮ็ดผิดถ้าเกิดบ่รุนแรงอีหลีเพิ่นก็แค่ตักเตือนเราธรรมดา บ่ได้มีปรับมีไหมบ่ได้มีชาร์จมีหยังดอกพี่น้อง บ้านเมืองเขาเจ้าให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ ให้เกียรติทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้อง แม้แต่กระทั่งสัตว์ เขาเจ้าก็ยังให้เกียรติ ก็คือสัตว์พวกนี้แหละ เขาเจ้าก็บ่ก่อบ่กวนเดะพี่น้อง เจ้าคือเข้ามาใกล้ข้อยคักแท้ ฮะ อันนี้ ที่จริงถ้าเกิดเป็นบ้านเรามันก็บ่เหลือเนาะพี่น้อง สัตว์พวกนี้ มีเท่าใดก็บ่ต่อบ่ทน โอ้ พี่น้องผมรู้รู้สึกว่าผมจะเหลียวเห็นเจ้าตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยบ่แม่นเด้อพี่น้องตุ้ยนุ้ยแล่นปุลุปุลุข้ามทางมา ผมนึกว่าผมสิบ่เห็น แม่นอีหลีพี่น้อง กำลังแล่นข้ามทางมา เดี๋ยวผมจะเอิ้นมันเข้ามาหาก่อน ตุ้ยนุ้ย มาเร็ว เบิ่งพี่น้องมันจำได้ <laughs> เรียนเข้ามาบ่ได้ย้านเด้เพิ่น ผมว่าจะย่างลงไปเล่นอยู่วางหนึ่งนี่แต่ว่า พอดีฝนตกผมก็เลยนะตุ้ยนุ้ย เรียนเข้ามาหาเองเลยพี่น้อง พระเอกผมมาแล้วตุ้ยนุ้ย อันนี้ ว่าจะย่างลงไปหาอยู่พี่น้องเมื่อกี้นี้ นี่แหละครับเจ้าตุ้ยนุ้ย เพิ่นจะมีเสน่ห์อยู่ในตัว ผมถ่ายทำลงคลิปวิดีโอเรื่อยๆว่า เจ้าตุ้ยนุ้ยเจ้าตุ้ยนุ้ย ตะกี้อ้วนใหญ่พี่น้อง เพิ่นเป็นกระรอกที่มีเสน่ห์ อยู่ในตัวเองครับ เสน่ห์เพิ่นค่อนข้าง มีเสน่ห์หลายพี่น้อง บางช่วงหน้าหนาวผมมาเห็น นั่งอยู่เหงาไม้ผมนึกว่ากระต่ายน้อย ค่อนข้างน่ารักเลยครับ แล่นพุดออกพุดเข้าอยู่ ปกติแล้วเพิ่นอยู่โซนทางใต้พี่น้อง โซนจากบ้าน หลังงามๆหลังใต้ๆ อันนี้เพิ่นแล่นขึ้นมาหาเอง ตัวนี้เป็นหยังคือกินซ่าแท้บัดนี้ ตัวนี้กลับมาเที่ยวนี่พฤติกรรมเพิ่นก็อยาก อยากต่างๆอยู่พี่น้องบ่บ่กล้าเข้าคุกคีใกล้ผมเพราะปานใดคือแต่เก่า ตัวนี้ มิดอีหลีบัดนี้พี่น้องกินซ่าขนาด หมู่เพิ่นก็กำลังลงมาเต็มนะ ตุ้ยนุ้ยอ้าวไปไล่ตีเขาอยู่เลยย้อนความดื้อเจ้านี่เลย แบ่งปันหมู่กินได้แม่งก็ของข้ามมาถิ่นเขาแท้ๆ <laughs> ข้ามมากินอยู่ถิ่นเขาพี่น้อง ไปไล่กัดเขาเสย สิกัดเขาอีกแล้วนั่นๆๆๆโอ้ดื้อเด้เพิ่นนี่ หมู่เขากินอยู่นำกันเขายังอยู่ได้ก็ของมาฮอดไล่กัดเขาเลย ดื้อดื้อดื้อฝนตกแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมสิขอตัวกลับเข้ารถก่อนพี่น้องเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ฝนตกพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะมาเยี่ยมชมครับผมบ๊ายบาย